สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา นำเสนอนะครับ เป็นกล้องยิงเร็วนะครับของแบรนด์ Vector Optics นะครับ เป็นกล้องอัตราขยายก็ 1-5 เท่านะครับ หน้าเลนส์24 มิลนะครับจะมีมารีวิวด้วยกันทั้งหมด 2 สีนะครับ จะมีสีดำกับสีทองนะครับ 2 รุ่นนี้นะฮะ การใช้งานเหมือนกันนะครับ น้ำหนักนะฮะ ฟังก์ชันนะครับ ความยาวเท่ากันนะครับ นะฮะต่างกันที่สีนะครับ จะมีสีทองกับสีดำนะครับ หน้าเลนส์เนี่ย24 มิลนะครับ ท่อ 30 ตัวนี้จะมีไฟสีเดียวนะฮะเป็นจุดแดงนี่นะครับ สีเดียว ปรับความเข้มได้11 ระดับนะครับ อันนี้ตัวนี้จะเป็นตัวปรับอัตราขยาย อัตราขยายก็เริ่มตั้งแต่1-5 เท่านะครับ ตัวนี้ถ้าปรับเป็น red dot ก็ปรับเป็น1เท่านะครับนะฮะถ้าปรับเป็น red dot แล้วก็ ถ้าจะปรับเป็นอัตราขยายปกติก็เริ่มตั้งแต่5นะครับ5เมตรถึง100เมตรนะครับ ตัวนี้เป็นตัวปรับเลนตานะครับสำหรับท่านที่มีปัญหาเรื่องสายตาสั้นสายตายาวนะครับ ตัวนี้เป็นตัวปรับซ้ายขวานะครับ ตัวนี้เป็นตัวปรับสูงต่ำนะครับ ปรับ set zero ได้นะครับ ตัวนี้เหมือนกันนะครับ หน้าเลนส์24 มิลท่อ 30 ไฟจะมีสีเดียวสีแดง ปรับความเข้มได้ 11 ระดับนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวปรับซูมตั้งแต่ 1-5 เท่า ตัวนี้เป็นตัวปรับเลนตานะครับ นี่ก็จะเป็นตัวปรับ ซ้ายขวานะครับ ตัวนี้เป็นตัวปรับสูงต่ำ ปรับ set zero ได้นะครับ เนี่ยเส้นเลนเป็นเส้นเลนเขาจะคมมากเลยนะครับ เขาจะมีจุดแดงนะฮะเห็นไหมครับ นะครับ จุดแดงจุดเดียวนะเล็กๆนั่นนะครับ ตัวนี้เหมือนกันนะครับสีทอง ของแถมนะครับ2รุ่นนะฮะของแถมก็เหมือนกันนะครับ ฝานะฮะยางยืดนะครับหน้าหลังนะครับ ผ้านะครับนะฮะพร้อมคู่มือแล้วก็ใบรับประกัน1ชุดนะครับ ขาเนี่ย1คู่นะครับ เป็นขาต่ำนะครับ กล้องรุ่นนี้นะฮะใช้เป็นขาต่ำจะสวยนะครับ ขาที่มาจากโรงงานเนี่ย เป็นขาขนาด20มิลนะครับแต่ว่าถ้าท่านใช้ขา11มิล ก็แกล้งทางร้านมานะทางร้านก็จะจัดขา11มิลให้นะครับ1คู่นะครับ แส้นะฮะแส้งูนะครับทำความสะอาด พวกปืนยาวลูกกดนะฮะ อัดลมอัดแก๊สนะครับ PVC นะครับ ได้หมดนะฮะ นะครับ ชุดเป็นชุดทำความสะอาด ปืนยาวนะครับทุกชนิดเลยนะครับ1เส้นนะครับแถมให้นะครับ ไอ้ตัวนี้ถ้าไปซื้อต่างหากก็250บาทนะครับแต่ว่าทางร้านแถมให้นะครับ เนี่ยเหมือนกันนะฮะ ทุกอย่างนะครับแล้วก็ ระดับน้ำนะฮะสำหรับตั้งกล้อง1ตัวนะครับ ผ้านะฮะนี่ครับพร้อมคู่มือรับประกันเหมือนกันนะครับ ขา1คู่นะครับ ของแถมเหมือนกันนะฮะ ปากแกนะฮะมีแถมทุกชุดอยู่นะปากแกครับ ถ่านนะฮะ ใช้1ก้อนนะถ้าแถมให้3ก้อนนะครับ Panasonic นะครับ ราคานะครับ Vector Optics นะครับ 1.5 นะครับ ขีด24นะสีดำนะครับ 4,500 บาทนะครับ Vector Optics 1.5 ขีด24นะครับ สีทองนะฮะ ราคาอยู่ที่ 4,800 บาทนะครับ สีดำ 4,500 บาทสีทอง 4,800 บาทนะครับ ช่องทางในการติดต่อนะครับราคานะครับ พร้อมกับรายละเอียดของตัวสินค้านะครับก็สามารถเข้าไปรับชมนะฮะ ที่คลิปด้านล่างได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์หรือกดติดตามนะครับ ทางร้านเราก็จะมีสินค้าใหม่ๆเนี่ยมานำเสนอรับชมเรื่อยๆนะครับ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ